ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ตรวจสอบปรับปรุง ระบบจำหน่ายสายสื่อสาร ป้องกันเหตุอัคคีภัย โดยมีนายโชคชัยรักเกื้อ นายอำเภอเมืองกำแพงเพชร และตัวแทนหน่วยงานเจ้าของสายสื่อสาร โทรคมนาคมต่างๆ ร่วมในพิธีเปิด นายวันชัยเพชรมาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่าตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสาร และอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคม บนเสาไฟฟ้าให้เป็นระเบียบ และมีความปลอดภัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงร่วมกับสำนักงานกสทช.เขต 35 เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เทศบาลตำบลนครชุม และผู้ประกอบการสายสื่อสารโทรคมนาคมดำเนินโครงการตรวจสอบปรับปรุง ระบบจำหน่ายและสายสื่อสาร ป้องกันเหตุอัคคีภัย เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยทำการปล่อยขบวนรถหน่วยซ่อม เริ่มโครงการบริเวณหน้าคลินิกวิโรจน์การแพทย์ วงเวียนต้นโพ และจะดำเนินการในบริเวณอื่น ๆ ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นลำดับต่อไป